สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 5 มิถุนายน 2018 นะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดิคับวันนี้นะครับก็ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวโดยเฉพาะในเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยมาฝากกันเช่นเคยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยเมื่อวานเนี่ยก็มีการประกาศรายชื่อ 20 นักเตะนะที่อาร์เซนอลตัดสินใจปล่อยตัวออกจากสโมสรนะครับก็มีนักเตะจากทีมชุดใหญ่หลายรายนะครับอย่างราฮิมสเตอร์ลิงที่ก็หมดสัญญายืมตัวนะครับถึงแม้ว่าลูกชายของเขาจะได้เซ็นสัญญาเข้าเป็นเด็กฝึกหัดของอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยก็จะต้องหาที่ทำงานใหม่นะครับเนื่องจากไม่สามารถจะทำผลงานได้ผ่านเกณฑ์ที่ทางอาร์เซนอลเนี่ยคาดหวังนะครับราฮิมสเตอร์ลิงก็ไม่ได้รับการพิจารณาให้อยู่ต่อนะครับเช่นเดียวกันกับเนโต้นะครับก็ต้องกลับไปที่บอร์นมัธสโมสรต้นสังกัดนะครับนอกจากนี้นักเตะอย่างเคนเทนี่ก็ย้ายไปเป็นผู้เล่นของเซลติกนะครับในขณะที่จอร์จินโญ่ก็จะไปเล่นให้กับฟลาเมงโกในบราซิลแล้วก็จะมีโอกาสได้เล่นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกด้วยนะครับส่วนรายชื่อที่เหลือนะครับที่ถูกปล่อยจากทีมไปก็จะเป็นนักเตะจากอะคาเดมี่นะครับที่บางคนก็จะมีโอกาสได้ผ่านหูผ่านตาในทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลบ้างนะครับอย่างเนธานบัตเลอร์โอเยดิยีซึ่งก็มีโอกาสได้สัมผัสเกมกับทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลอยู่บ้างนะครับเปลี่ยนลงเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกมของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็พรีเมียร์ลีกนอกจากนี้ก็มีกองหน้าตัวเก่งของทีมชุด U21 ปีนะครับที่ก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องไปหาโอกาสลงสนามอย่างเคียอนเอ็ดเวิร์ดและตัวอื่นที่แฟนบอลอาร์เซนอลอาจจะพอคุ้นหูอยู่บ้างนะครับก็จะมีซาร่าเอ็ดดินโอลัดเอ็มแฮนแจ็คเฮนรี่ฟรานซิสเจมี่โกเวอร์อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับนอกจากนี้ทาง Evening Standard นะครับก็รายงานว่าอาร์เซนอลเนี่ยตัดสินใจขายปีกบราซิลนะครับอย่างมาควินยอสไปให้กับคูไซโร่นะครับทีมในลีกบ้านเกิดด้วยราคา 2.5 ล้านปอนด์แล้วก็มีการแนบผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องราวของการขายต่อในอนาคตเอาไว้ด้วยนะครับโดยนักเตะวัย 22 ปีรายนี้ก็ย้ายจากเซาเปาโลนะครับมาเล่นให้กับอาร์เซนอลในปี 2022 นะครับด้วยค่าตัวราวๆ 3 ล้านปอนด์สัญญาของเขาเนี่ยจริงๆก็เซ็นเอาไว้กับอาร์เซนอลถึงปี 2027 นะครับได้ ลงเล่นกับอาร์เซนอลบ้างนะครับในช่วงแรกๆดูเหมือนว่าจะทำได้ดีแต่ก็เหมือนกับว่ายังดีไม่สุดนะครับอาร์เซนอลก็ส่ง นักเตะเนี่ยออกไปหาประสบการณ์เพิ่มเติมนะไปเล่นแบบยืมตัวกับนอริชบ้างน้องส์บ้างนะครับและก่อนที่จะไปลงเอยกับครูไซโร่เนี่ยก็ไปเล่นกับฟลูมิเนเซ่นะครับก็เป็นอันจบเส้นทางการค้าแข้งของมาควินยอสกับอาร์เซนอลนะครับโดยเจ้าตัวได้มีโอกาสลงเล่นให้กับอาร์เซนอลในทีมชุดใหญ่ไป 6 นัดทำได้ 1 ประตูนะครับแล้วก็มี 1 แอสซิสต์ในขณะที่นักเตะคนอื่นๆของอาร์เซนอลนะครับในช่วงนี้ที่ออกไปเล่นแบบยืมตัวกันก็จะมีทั้งฟาบิโอเวียร่าอัลเบิร์ตซัมบี้โลกองกาแล้วก็แบ็กซ้ายที่จริงๆแล้วก็มีแววจะเก่งนะครับแต่ว่าก็คงจะไม่ค่อยคลิกกับมิเกล อาร์เตต้าสักเท่าไหร่นะครับอย่างนูโน่ ตาวาเรสถูกส่งออกไปเล่นแบบยืมตัวหลายรอบนะครับทำได้ดีกับมาร์เซยไม่ค่อยได้ลงสนามสักเท่าไหร่กับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับแล้วตอนนี้ก็ทำได้ยอดเยี่ยมกับลาซิโอแล้วก็ในการยืมตัวครั้งนี้มีเงื่อนไขในการซื้อขาดด้วยนะครับและเจ้าตัวก็ได้ลงสนามให้กับลาซิโอตามเงื่อนไขซึ่งทำให้ทีมดังของอิตาลีเนี่ยสามารถจะซื้อขาดนักเตะรายนี้ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าลาซิโอเนี่ยอาจจะไปขายต่อด้วยการทำกำไรมหาศาลนะครับซื้อไป ก็ราวๆ7ล้านปอนด์นะครับตัวเลขกลมๆอาจจะขายได้ถึง40ล้านปอนด์แล้วก็เดี๋ยวจะมีรายได้บางส่วนนะครับจากการที่อาร์เซนอลใส่เงื่อนไขแบบ Sell on Clause เข้าไปด้วยแต่ยังไงก็ตามก็ต้องติดตามตัวเลขกันอีกทีนึงนะครับว่าเมื่อทางลาซิโอมีการขายเกิดขึ้นจริงนะครับแต่ว่าตอนนี้นูโน่ ตาวาเรสเนี่ยก็จะไม่ได้กลับมาเล่นให้กับอาร์เซนอลแล้วอีกรายหนึ่งนะครับสำหรับฟาบิโอ เวียร่าแล้วก็อัลเบิร์ตซัมบี้โลคองกาก็เชื่อว่าสโมสรกำลังพยายามที่จะปล่อยนักเตะทั้งสองรายออกไปอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าจะสำเร็จหรือไม่ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะในส่วนของนักเตะที่อาร์เซนอลพยายามจะดึงมาเสริมทัพเนี่ยก็แน่นอนนะโฟกัสก็อยู่ที่กองหน้าและตัวที่ได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลมากที่สุดในเวลานี้นะครับก็เป็นเบนจามินเซสโกโดยเบนเจคอบผู้สื่อข่าวชื่อดังก็มั่นใจสุดๆนะครับมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยกำลังจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับ RB Leipzig พิจารณาในการที่จะปล่อยตัวกองหน้าทีมชาติสโลวีเนียรายนี้มาให้กับอาร์เซนอลนะครับโดยในช่วงที่ไม่ค่อยมีความคืบหน้าใดๆแบบนี้นะครับสื่อก็พยายามที่จะมองว่าทำไมอาร์เซนอลถึงเลือกที่จะไปดึงเอาเบนจามินเซสโกมาร่วมทีมแม้ว่าจะทำประตูได้เพียงแค่ 21 ลูกนะครับในฤดูกาลนี้เมื่อเทียบกับวิกเตอร์โยโกเรสที่ยิงไปถึง 54 ลูกซึ่งหนึ่งในเหตุผลก็เป็นเรื่องของอายุด้วยนะครับในส่วนของวิกเตอร์โยโกเรสเนี่ยก็เพิ่งจะอายุครบ 27 ปีไปนะครับในขณะที่เบนจามินเซสโกเนี่ยก็เต็มที่ก็จะมีอายุ 22 ปีเท่านั้นเองนะครับในฤดูกาลหน้าซึ่งนั่นก็ทำให้สื่อเนี่ยมีการเชื่อมโยงไปถึง กองหน้าตัวเป้าที่อาร์เซนอลโดยเฉพาะมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยชื่นชอบอย่างมากนะครับอย่างอเล็กซานเดอร์ อีซักเมื่อครั้งที่อยู่กับเรอัลโซเซดัดเนี่ยก็อายุประมาณนี้นะครับแล้วอาร์เซนอลก็พลาดการคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะครับและส่วนตัวก็เชื่อว่าอาร์เตต้าไม่อยากจะทำพลาดซ้ำสองนะครับด้วยการเสียเพชรเม็ดงามไปแม้ว่าจะมีโอกาสที่จะคว้ามาได้ทั้ง2รอบนะครับโดยรอบนั้นก็ตัดสินใจไม่สู้ราคานะปล่อยให้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยเป็นฝ่ายที่ได้นักเตะไปครอบครองในขณะที่ครั้งนี้เนี่ยก็อาจจะต่างไปเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่ามีอีกตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆอายุก็พร้อมใช้งานประสบการณ์ก็เพียบนะครับผลงานก็โดดเด่นเรียกว่าแทบจะไม่มีที่ตินะครับจะมีอยู่ก็แค่เรื่องของความเข้มข้นความแข็งแกร่งของลีกที่ <coughs> ถึงแม้ว่าเบนจามินเซสโกจะทำไปได้ถึง54ประตูในฤดูกาลล่าสุดจากการลงสนาม52นัดนะครับแล้วก็รวม2ฤดูกาลเนี่ยเขาทำไปถึง97ลูกนะครับจาก102นัดที่ลงสนามแต่ว่าด้วยความที่ลีกของโปรตุเกสเนี่ยมันอุดมไปด้วยคู่แข่งที่เรียกว่าไม่ได้แข็งแกร่งมากนักนะครับซึ่งส่วนตัวเอาจริงๆผมว่าเคยคิดแบบนี้นะว่าคู่แข่งเนี่ยมันพร้อมจะเสียประตูอยู่แล้วมันมีแค่ Sporting Lisbon Benfica แล้วก็ Porto เท่านั้นเองที่จะมีความสามารถในการแข่งขันในระดับสูงได้แต่ว่าเอาจริงๆไปดูกองหน้าตัวอื่นที่ทำประตูในลีกสูงสุดของโปรตุเกสเนี่ยมันก็ไม่ได้ยิงถล่มทลายอะไรขนาดนั้นนะครับก็ระดับ20กว่าประตูเนี่ยก็หายากแล้วนั่นก็ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วถึงแม้ว่าลีกโปรตุเกสจะมองว่าศักยภาพไม่ได้มีความแข็งแกร่งมากนักแต่ว่าการทำประตูในลีกนี้ก็ไม่ใช่จะเป็นเรื่องง่ายสักเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้เครดิตกับวิกเตอร์โยเกเรสอยู่มากเหมือนกันซึ่งสถานการณ์การเสริมทัพในตำแหน่งหน้าเป้าของอาร์เซนอลตอนนี้ก็ยังไม่มีความแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าสื่อเนี่ยจะพยายามชี้เป้านะครับว่ากำลังดีลเพื่อที่จะดึงเอาเบนจามินเซสโกมาร่วมทีมแต่ว่าถ้าพิจารณาจากข่าวสารที่ถูกนำเสนอออกมาก่อนหน้านี้นะครับจากสื่อต่างประเทศเนี่ยถึงแม้จะมีความเชื่อถือในระดับที่สูงอย่างซามี่ม็อกเบลจาก BBC ฟาบริซิโอ โรมาโน เดวิดออนสตีนใดๆก็ตามนะแต่พอทางฝั่งนักเตะแล้วก็ต้นสังกัดพูดออกมาเนี่ยมันก็ทำให้เห็นว่าบางทีข่าวก็อาจจะนำเสนอไปไกลกว่าเรื่องราวอยู่มากนะครับหรืออีกมุมหนึ่งก็มองว่าสื่อได้ข้อมูลมาถูกต้องแล้วแล้วก็พูดถูกแล้วแหละเพียงแต่ว่าทางฝั่งนักเตะแล้วก็ต้นสังกัดเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยเรื่องราวนะครับในกรณีของมาร์ตินซูบิเมนดี้ก็อาจจะเป็นทำนองนั้นนะครับซึ่งสื่อหลายสำนักนะครับรวมถึงผู้สื่อข่าวของ The Atlantic สื่อชื่อดังในอังกฤษเนี่ยก็มั่นใจนะครับว่าดีลของอาร์เซนอลกับมาร์ตินซูบิเมนดี้เนี่ยมันถึงจุดที่ทุกฝ่ายได้ข้อตกลงร่วมกันว่าจะทำให้ดีลนี้มันเกิดขึ้นนะแต่ว่าเรื่องของระยะเวลาเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยนะมีข่าวรายงานออกมาจากทางฝั่งสเปนนะครับว่าเรอัลโซเซดัดเนี่ยต้องการจะประวิงเวลานะเพื่อที่จะให้ เม็ดเงินที่ได้จากการขายมาร์ตินซูบิเมนดี้เนี่ยมันถูกไปลงทะเบียนในปีงบประมาณหน้านะครับซึ่งจะเริ่มในวันที่ 1 กรกฎาคม ซึ่งเชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับกับการจะซื้อหรือว่าปิดดีลมาร์ตินซูบิเมนดี้ในวันที่ 1 กรกฎาคม หรือว่าเลยจากนั้นไปเล็กน้อย แต่ว่าช่วยออกมาสร้างความเข้าใจที่ชัดเจนหน่อยว่าดีลนี้มันเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยทางฝั่งมาร์ตินซูบิเมนดี้เองรวมถึงสโมสรต้นสังกัดอย่างเรอัลโซเซดัดเนี่ยยังทำให้ข้อมูลเนี่ยมันดูไม่เป็นไปตามที่ข่าวนำเสนอนะครับแล้วก็ไม่ใช่อย่างที่แฟนบอลอาร์เซนอลคาดหวัง ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะจบลงยังไงนะครับก็หวังว่าจะออกมาเป็นบวกกับทางฝั่งอาร์เซนอลแต่ว่าแฟนบอลอาร์เซนอลก็น่าจะหงุดหงิดไปอีกระยะหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ยังไงก็ตามในช่วงนี้สโมสรก็ได้ออกมาอัปเดตนะว่าในส่วนของมิดฟิลด์เนี่ยอาร์เซนอลเองก็กำลังพยายามเจรจาเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่กับโทมัสปาเตนะครับซึ่งถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับถึงแม้ว่าจะมีรายงานว่าปาเตเองเนี่ยต้องการจะอยู่ในลอนดอนต่อไปนะเพื่อที่จะดูแลลูกเพิ่งจะคลอดซึ่งส่วนตัวมั่นใจว่าการเจรจาต่อสัญญาเนี่ยจะประสบความสำเร็จแต่ถ้ามันไม่สำเร็จอาร์เซนอลก็จะต้องได้มาร์ตินซูบิเมนดี้แต่ถ้าเป็น worst case scenario นะครับปาเตย้ายทีมออกไปแล้วก็อาร์เซนอลไม่ได้มาร์ตินซูบิเมนดี้คราวนี้ก็จะเรื่องใหญ่พอสมควรนะครับอาร์เซนอลอาจจะต้องปรับแผนนะครับให้เดคแคนไรส์เนี่ยลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์เบอร์ 6 เต็มตัวนะครับแล้วก็อาจจะต้องใช้แม็กซ์ดาวแมนนะครับลงไปยืนเป็นตัวรุกคู่กับมาร์ติโนเดกาดก็ไม่แน่ว่าจะ work ไหมส่วนอีกทางหนึ่งนะครับอาร์เซนอลเองก็มีข่าวว่าเล็งที่จะดึงเอา บีลาวเอลคานุสนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งทีมชาติเบลเยียมของเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งหลังจากที่พวกเขาตกชั้นลงไปแล้วก็ดูมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องของการทำผิดกฎการเงินนี่นั่นโน่นเนี่ยก็ทำให้เชื่อได้ว่านะครับมีความจำเป็นที่จะต้องขายนักเตะบางรายออกไปแล้วเอลคานุสก็เป็นหนึ่งในนักเตะไม่กี่คนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่ได้รับความสนใจจากทีมในพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอลนะครับซึ่งก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าส่วนตัวมองว่าโอกาสน้อยนะครับเพราะว่าถ้าอาร์เซนอลได้มาร์ตินซูบิเมนดี้มาร่วมทีมแล้วถ้าเกิดเป็นเคสที่ดีที่สุดดีมากๆเนี่ยก็จะเห็นทีมเนี่ยสามารถเก็บโทมัสปาเต้ไว้กับทีมต่อไปได้อีกสัก 2 ฤดูกาลแล้วก็จะทำให้แผงมิดฟิลด์ของอาร์เซนอลเนี่ยแข็งแกร่งมากพอนะครับที่น่าจะเป็นกังวลหน่อยก็จะเป็นเรื่องของหน้าเป้าแล้วก็ริมเส้นนะครับในส่วนของนักเตะในตำแหน่งริมเส้นนะครับตอนนี้อาร์เซนอลก็มีข่าวแทบจะกับนักเตะทุกคนที่ถูกมองว่าเก่งนะครับใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปแต่ก็ยังไม่มีคนไหนนะครับที่มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นนักเตะอาร์เซนอลได้จริงๆนักเตะอย่างนิโก้วิลเลียมส์ก็เพิ่งจะมีข่าวว่ากำลังเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรต้นสังกัดแล้วก็ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรด้วยความรักความผูกพันของนักเตะที่มีต่อสโมสรต้นสังกัดรวมถึง นักเตะอย่างโรดิโก้นะครับก็ดูเหมือนว่าจะมีสถานการณ์ที่ดีขึ้นหลังจากการมาของชาบี้อลองโซที่ได้ให้สัมภาษณ์ว่าโรดิโก้เนี่ยเป็นนักเตะของเรอัลมาดริดแล้วสโมสรก็มีความจำเป็นต้องใช้เขานะครับในฤดูกาลหน้าส่วนราฟาเอลเลอานะครับอีกหนึ่งนักเตะที่แฟนบอลอาร์เซนอลน่าจะแฮปปี้ถ้าเกิดว่าทีมสามารถดึงมาร่วมทีมได้เนี่ยก็ดูเหมือนจะมีสถานการณ์ที่ดีขึ้นเหมือนกันนะครับหลังจากการมาของผู้จัดการทีมเอซีมิลานคนใหม่อย่างอัลเลกรีส่วนตัวมองว่าถ้าอาร์เซนอลจะมีลุ้นหน่อยแล้วก็แฟนบอลน่าจะพอรับได้นะครับอาจจะไม่ถึงกับแฮปปี้ก็น่าจะเป็นรีลอยซาเน่นะครับตัวอื่นๆเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะไม่ได้ทำให้แฟนบอลรู้สึกดีสักเท่าไหร่นะครับเท่าที่มีข่าวกับนักเตะมาหลายรายแต่ว่าล่าสุดมีอีกหนึ่งรายชื่อนะครับที่เราไม่ค่อยได้พูดถึงแล้ววันนี้สื่อก็นำมาเชื่อมโยงกับการย้ายทีมมาเล่นกับอาร์เซนอลอีกรอบหนึ่งนะครับนั่นก็คือซาบี้ซีมอนนะเพื่อนร่วมทีมของเบนจามินเซสโก้ที่ก่อนหน้านี้สื่อก็รายงานว่านักเตะเนี่ยไม่ปิดกั้นการย้ายออกจากสโมสรนะครับโดยมีรายงานว่าอาร์เบไลป์ซิกเนี่ยเล็งที่จะเรียกค่าตัวจากนักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้ที่65ล้านปอนด์นะครับตัวเลือกที่มีอยู่ในตลาดตอนนี้แล้วก็มีความเป็นไปได้ในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยด้วยราคาที่พอยอมรับได้เนี่ยก็จะเป็นซาบี้ซีมอนนะครับซึ่งส่วนตัวมองว่าดีลนี้น่าสนใจมากไม่แน่ว่าในช่วงที่กำลังเจรจาเพื่อที่จะดึงเอาเบนจามินเซสโกมาร่วมทีมเนี่ยอันเดรียเบอร์ต้าอาจจะถือโอกาสเรียบเคียงถึงความเป็นไปได้ในการที่จะดึงเอาซาบี้ซีมอนมาร่วมทีมก็ได้นะครับโดยนักเตะเนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองมาแล้วในการเล่นกับหลายๆลีกนะไม่ว่าจะเป็นลีกเอิงฝรั่งเศสเอเรดิวิซีลีกแล้วก็โดยเฉพาะในบุนเดสลีกากับอาร์เบไลฟ์ซิกฤดูกาลนี้เนี่ยก็ยิงเฉพาะในลีกไป10ประตูแล้วก็มี13แอสซิสต์นะครับจากการลงสนาม31นัดนอกจากนี้ก็ยังมีนักเตะอีกคนหนึ่งนะครับที่อาจจะพอทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลสบายใจได้ระดับหนึ่งนั่นก็คือเอเบรซี่เอเซ่ที่ก็มีข่าวว่าไม่ปิดกั้นนะครับกับการย้ายทีมในฤดูกาลนี้เจ้าตัวก็ยิงไปถึง14ประตูนะครับแล้วก็มี11แอสซิสต์ช่วยทีมคริสตัลพาเลซคว้าแชมป์ FA ครับมาครองได้สำเร็จด้วยประสบการณ์เหลือเฟือนะครับในขณะที่ค่าฉีกสัญญาอยู่ราวๆ68ล้านปอนด์เอาล่ะนั้นเป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวที่ทางอาร์เซนอลดีครับนำมาฝากในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ